47 นาทีนะครับกลับมาที่ข่าวมีคม บทความเปลวสีเงินคนปลายซอยที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้ เหตุผลประยุทธ์ออกไป นี่คือการพยายามรุกไล่ แล้วก็หวังว่าพวกตนจะได้เข้ายึดครองอำนาจรัฐ
ค่ะ
แล้วเอาสถานการณ์โควิดเนี่ยมาเป็นสมการส่วนหนึ่งของการแย่งชิงต่อสู้ในทางการเมืองด้วย นี่คือเป็นประเด็นทางการเมืองที่ร้อนแรงมากตอนนี้นะฮะแต่ที่น่าเศร้าใจก็คือคนบางกลุ่มเนี่ย ทำแม้กระทั่งบิดเบือนข้อเท็จจริง เพียงเพื่อหวังให้คนเกิดความรู้สึกต่อต้านชิงชัง
ค่ะ
แล้วไม่สนว่ามันจะซ้ำเติมสถานการณ์อย่างไรบ้าง ล่าสุดมีการนำภาพ บางส่วนก็เป็นคลิปด้วยแล้วก็เป็นเหตุการณ์เดียวกันนี่แหละครับ ที่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีจำนวนหนึ่งลงพื้นที่ไปเมื่อวานนี้ แล้วหลังจากทำกิจกรรมแล้วนั่งรอเพื่อที่จะไปต่อ ไปรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมากับสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เนี่ยก็นั่งอยู่ที่ริมชายทะเล นี่นะฮะก็คือคลิปเหตุการณ์นี้ มีทั้งภาพนิ่งแล้วก็มีทั้งภาพเคลื่อนไหวนะครับ นี่เป็นการนั่งอยู่ตรงอุทยาน
ค่ะ
แล้วก็รอเวลาที่จะไปทำกิจกรรมต่อไป
ไป
แต่ถูกเอาภาพนี้ มาโจมตีกันยังไงบ้างคุณนุ่น
ค่ะก็โจมตีหลากหลายประเด็นเลยนะคะโดยเฉพาะ บอลธนวัฒน์วงชัยเนี่ยก็บอกว่าสั่งห้ามไม่ให้นั่งทานในร้านอาหารห้ามประชาชนสังสรรค์แต่ประยุทธ์และพวกพ้องไปนั่งชิลกินข้าวเป็นหมู่คณะด้วยกันริมทะเลที่ภูเก็ต มึงทำคนตายไปกี่คนทำร้านอาหารเจ๊งไปเท่าไหร่แล้วครับทำไมขู่ประชาชนจับประชาชนที่ทำผิดกฎแต่ตัวเองทำอะไรขัดกฎที่เขียนขึ้นมาก็ได้อย่างนั้นหรือ #รัฐบาลฆาตกร
ครับ
ถัดมานะคะ Twitter โจแบล็กบอกว่าประยุทธ์กับอนุทินและรัฐมนตรีหลายคนพูดคุยกันเฮฮาหัวเราะกันลั่นระหว่างนั่งพักผ่อนริมทะเลภูเก็ตโดยหลายคนไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยตามมาตรการป้องกันโควิด #ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ #นะจ๊ะ Facebook ซีนีวิเวอร์ 4K นะคะบอกว่าในขณะที่สั่งงดนั่งกินอาหารที่ร้านสั่งประชาชนห้ามสังสรรค์หลายกิจการต้องปิดตัวลงและเจ๊งแต่พวกมึงกลับนั่งชิลกินอาหารริมทะเลภูเก็ตแบบสบายใจหัวเราะมีความสุขเหลือเกินแถมบางคนหน้ากากก็ไม่ใส่ เนี่ยแล้วก็เป็นคำย่อซึ่งไม่รู้ว่าหมายความว่ายังไง
ครับ
เป็นคำหยาบมากๆนะคะทีมงานกระซิบมาขณะที่เพนกวินบอกว่าในระหว่างที่ประชาชนกำลังอดตายนั้นแล้วก็เป็นภาพแบบนี้
ครับ
นายกกำลังนั่งชิวๆริมทะเล
จะเห็นได้ว่าทั้งแกนนำม็อบ ทั้งอินฟลูเอนเซอร์ในโลกออนไลน์นะก็มีการหยิบเอาภาพนี้เอามาโจมตี
ค่ะ
แล้วก็กล่าวหาว่าเป็นการทำผิดกฎที่ตัวเองออกมาเอง นะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดครับอันนี้ก็คือนะจ๊ะอีกภาคหนึ่งนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการ บิดเบือนตัดตอนเช่นเดียวกันกับที่พยายามบอกว่าออกกฎล็อกดาวน์ตอนตีหนึ่ง เห็นไหมเป็นที่เป็นวาทกรรมแล้วมันไม่เป็นความจริงเลยนะทีนี้เหตุการณ์นี้เนี่ยเดอะเมตตาดี
ค่ะ
เดอะเมตตาดี Facebook ก็ได้เอาที่บอลธนวัฒน์โพสต์ ที่บอกว่า ทำตัวเองเนี่ยทำผิดกฎที่เขียนขึ้นมาก็ได้งั้นเหรอ
อืม
เดอะเมตตาดี ก็เทียบกับ มาตรการที่ใช้อยู่ในกรุงเทพแล้วก็ในจังหวัดอีกหลายจังหวัด
ค่ะ
ก็เอาภาพที่บอลเนี่ยโพสต์เทียบกับมาตรการที่บอกว่าเป็นกฎเนี่ย
อืม
เดอะเมตตาดีบอกว่า เพิ่งรู้ว่าภูเก็ตอยู่ในกรุงเทพ ความหมายคือ ไอ้มาตรการเข้มข้นทั้งหลายเนี่ยเขาใช้ในกรุงเทพ
ค่ะ
แต่ที่ภูเก็ตเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะนายกนั่งรับประทานได้ในร้านเนี่ยประชาชนทั่วไปเขาก็นั่งรับประทานในร้านได้
ใช่ค่ะ
มันเป็นพื้นที่ที่สถานการณ์มันคนละแบบกับกรุงเทพ
อืม
นะอันนี้เดอะเมตตาดีจึงบอกว่าแฮชแท็กมึงไม่ได้โง่หรอก แต่มึงน่ะเอี้ยนะก็คือคนที่มาบิดเบือนแบบนี้จริงๆเขาก็รู้ ว่าการนั่งแบบนี้อยู่ริมทะเลที่อากาศโปร่งๆอย่างเงี้ย แล้วแต่ละคนเนี่ยก็ฉีดวัคซีนหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เป็นมาตรการในพื้นที่ ในจังหวัดภูเก็ตอะ ทำได้
อืม
นะฮะแต่ถูกหยิบมาบิดเบือนโจมตีเหมือนกับกรณีคุณช่อไงว่าเข้าเซเว่นยังทำได้แล้วทำไมร้านอาหารจะเปิดไม่ได้เห็นไหม
เออใช่
มันเป็นการเปรียบเทียบแบบ คนละทิศคนละทางผิดตรรกะโดยสิ้นเชิง
อืม
เพราะว่าเซเว่นเนี่ยเขาไม่ได้ ให้ถอดหน้ากากนี่
ค่ะ
นะแต่ร้านอาหารมันต้องถอดหน้ากากในการกิน มันต้องเปรียบเทียบสถานที่ในที่เดียวกัน
อืม
ในพื้นที่เดียวกันสถานการณ์เดียวกัน
ค่ะ
มันจึงจะเปรียบเทียบได้ เดอะเมตตาดีก็เอากฎเนี่ยมาให้ดูเลยนะทีนี้แรมโบ้อีสาน เสกสกลอัฏฐาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ลงพื้นที่ไปด้วย
ค่ะ
นะคุณเสกสกลเนี่ยก็ไปรับเรื่องร้องทุกข์จากชาวบ้าน
อืม
มีทั้งกลุ่มธุรกิจจากพังงา
กลุ่มหมอนวด
นะ แล้วก็บอกว่านี่อยากจะเตรียมความพร้อมเพื่อเปิดรับนักท่องเที่ยวด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
นี่พังงานะแล้วก็อาบอบนวดไม่ใช่อาบอบนวดธุรกิจนวด นะกิจการนวดสปา
อืม
นะเขาก็มายื่นเรื่องนะนายกนี่มอบให้เป็นคนไปรับเรื่องนี่เสกสกลอยู่ที่ภูเก็ตเมื่อวานนี้นะ
ค่ะ
แล้วคุณเสกสกลเนี่ยแกก็ชี้แจงเรื่องนี้ เรื่องภาพที่มีการเอาไปบิดเบือนโจมตีเนี่ยโอ้ว่านายกไปนั่งอยู่ริมทะเลกับบรรดารัฐมนตรีนะครับ แล้วก็มีความสุขทำผิดกฎอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
เสกสกลบอกว่า นั่งดื่มกาแฟอาหารว่าง ระหว่างที่จะไปรอรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่สนามบิน
ค่ะ
ไม่ได้สังสรรค์อะไรเลยนั่งไม่เกิน10 นาทีด้วย
อืม
ไม่ใช่ร้านอาหารแค่นั่งพักหลังปล่อยเต่าในอุทยานสิรินาถ นี่เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
แล้วสถานที่ไม่ใช่กรุงเทพไม่ใช่พื้นที่สีแดง พื้นที่ภูเก็ตเนี่ยปลอดภัย2 เข็มฉีดวัคซีนกันเกือบหมดแล้วด้วย
ค่ะ
ครบตามเป้าหมายแล้วด้วย แล้วลุยงานตั้งแต่เช้า ไม่ให้พักดื่มกาแฟสักแก้วกันเลยเหรอ
อืม
รัฐมนตรีที่นั่งด้วยเนี่ยก็ฉีด2 เข็มครบทุกคน เปิดแมสก็คือเปิดแมสดื่มน้ำท่าดื่มกาแฟ การพูดคุยก็พูดคุยเพื่อผ่อนคลาย สั้นๆในระหว่างจะไปทำงาน จะให้หน้าบึ้งกันทั้งวันเลยเหรอ
เอาแกถาม
นี่เสกสกล ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยช่วยให้ความเป็นธรรมด้วย
ค่ะ
นะแต่คนบางส่วนที่มันจ้องตีเนี่ย ทำดี ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ยังไงมันก็หาเรื่อง
ค่ะ
หวังว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยจะเข้าใจแล้วจะจริงๆเนี่ยน่าจะออกไปทางสวิงกลับไปเห็นใจเลยนะทีนี้ว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันพยายามโจมตีบิดเบือนเหลือเกิน
ค่ะ
นึกออกไหมเสกสกลบอกว่าเนี่ย พี่น้องคนภูเก็ตวันนี้ นายกรัฐมนตรีไปเริ่มต้นในสิ่งที่สำคัญก็คือเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ค่ะ
ภูเก็ตที่เงียบเหงามานานไปดูสิไม่สงสารกันบ้างเหรอ เงียบเหงานักท่องเที่ยวไม่ได้มาตั้งเยอะตั้งแยะแล้วธุรกิจนี่ระเนระนาดเลย
ค่ะ
ก็เลยกำลังจะแก้ไง จะทำในสิ่งที่เรียกร้องกันก็คือเอาความคึกคักกลับมาเอาเงินจากต่างประเทศเข้ามาหาพี่น้องประชาชน
อืม
มันจึงต้องไปทำไง แล้วงานนี้นัดเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว ไม่ได้มีการทิ้งงานจากกรุงเทพเพื่อหนีมามันไม่ใช่แต่พยายามผูกโยงโจมตี
ค่ะ
คุณเสกสกลบอกว่าคนภูเก็ตเนี่ยเห็นความหวัง มีความสุขใจ นักท่องเที่ยววางเข็มพุ่งมาที่เมืองไทยแล้วตอนนี้
อืม
เพราะที่นายกลงไปเนี่ยหลังจากนั้นก็ไปรับนักท่องเที่ยวข่าวออกไปทั่วประเทศทั่วโลกเลย
ใช่
ในสำนักข่าวต่างๆทั่วโลกออกหมดเลยว่านายกรัฐมนตรีไทยมารับนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยตัวเอง แล้วก็ตอนนี้โอ้ภูเก็ตเปิดแล้วนะ
อืม
ภูเก็ตไข่มุกอันดามัน เปิดแล้ว โอ้โหนี่นักท่องเที่ยวมาได้แล้วปลอดภัยแล้ว
ค่ะ
นายกมาต้อนรับเอง นายกลงไปดูแลเอง แล้วที่ทำทั้งหมดนี้มันไม่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติหรอกหรือ เนี่ยคุณเสกสกลขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้โปรดเข้าใจ
อืม
แล้วทำดีจนต่างประเทศเอาไปลงแต่คนบางกลุ่มที่มันจ้องทำร้ายบิดเบือนให้ร้าย จะไม่ให้ประเทศเดินไปสู่อนาคตที่ดี ที่ต้องลงมือทำลงมือสร้างกันขึ้นมาตั้งแต่วันนี้ แต่อย่างไรก็ตามเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่จะเข้าใจ
ค่ะ
ในสิ่งที่ทำเมื่อวานนี้ นี่คือคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์นะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ส่วนภาพนี้ก็คือเกิดขึ้นไม่กี่นาทีหลังจากที่นั่งเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
ก็มาที่สนามบินแล้วก็มารับนักท่องเที่ยว จากสิงคโปร์แอร์ไลน์ นักท่องเที่ยวก็ถ่ายรูปด้วยทีนี้ภาพข่าวในต่างประเทศถ้าสำรวจตรวจสอบนะฮะคุณเสกสกลเนี่ยแกรวบรวมมาเลยนะ
ค่ะนี่
นี่
The Guardian
ในแต่ละสำนักเป็นยังไงบ้าง
อืม
นี่ The Guardian นะ ถัดไปฮะสื่อญี่ปุ่นนะฮะต่างๆก็ลงข่าวหมดเลยนะนี่
อ่า
ดูไปไวๆเลยฮะนี่ฮะ ทั้งหมดนี้คือสื่อต่างประเทศนะ
ค่ะ
เนี่ยทั้งสำนักใหญ่ทั้งสำนักเล็กนะฮะ Newsweek นะฮะ เมื่อตะกี้นี้Financial Times นะฮะ AP รายงานกันโอ้โหนี่
รอยเตอร์
ฮะนี่อันนี้รอยเตอร์นะฮะ
BBC
ลงกันทั่วนะ CNN Travel CNA
CNN ค่ะ อ่า
CNBC นะฮะ Straits Times NDTV สื่อญี่ปุ่นนะลงกันหมดคุณนุ่น
โอ้โห
นี่คือข่าวดีของประเทศไทยนะ
ค่ะ
นี่คือข่าวดี เราพร้อมเราปลอดภัยอย่างน้อยก็ที่ภูเก็ตที่เริ่มต้นก่อน
อืม
แล้วนายกใส่ใจไปดูแล แต่ปรากฏว่าคนบางกลุ่มนี่ดิ้นไง
อืม
ก็พยายามจับโน่นจับนี่มาเพื่อที่จะโจมตีจนได้ แล้วบรรยากาศเวลากินร้านอาหารในภูเก็ตตอนนี้นะฮะบรรยากาศเป็นยังไงในตัวอย่างนะก็นั่งรับประทานกัน นี่อันนี้ขออนุญาตที่เบลอภาพนะ
อืมนั่งในร้านได้ค่ะ
อันนี้คือคนทั่วไปไง อันนี้คือคนทั่วไปที่นั่งรับประทานกันอย่างเชียงใหม่เนี่ยก็นั่งกินในร้านได้แล้วนึกออกไหม
อืม
เชียงใหม่นี่นั่งกินได้แต่อย่าเกิน2 ทุ่มล่ะดื่มสุราได้ด้วยนะในเชียงใหม่น่ะ
ห้ามเกิน3 ทุ่ม
อย่าเกิน3 ทุ่มถ้าเกิน3 ทุ่มเขาจับเอา
ใช่
นะอันนี้คือบรรยากาศในภูเก็ตอันนี้คือคนทั่วไปนะ
อืม
สถานการณ์มันอยู่คนละพื้นที่กับกรุงเทพ แต่ก็พยายามโจมตีกันว่าเนี่ยโอ้โหคนกรุงเทพปิดร้านนะแต่นี่ไปนั่งกินริมทะเลนะ
อืมทำ
ตรรกะมันได้ไหมอ่ะ
อืม
อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะฮะ แล้วก็บรรยากาศหลังจากนั้นที่นายกไปรับนักท่องเที่ยวทีนี้นะเสร็จจากนั่งเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวเอาดูบรรยากาศขึ้นมาดูนะครับ
ให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดๆณ
คือนักท่องเที่ยวเนี่ย พอรู้ว่านายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
สนามบิน ภูเก็ตค่ะ
มารอต้อนรับ เขาก็ดีใจ
ค่ะ
แล้วก็จำนวน หนึ่งก็ไปถ่ายรูปด้วย นะไปถ่ายรูปเซลฟี่กับนายกรัฐมนตรีพอรู้ว่าเอานี่นายกของไทยนะมารอต้อนรับด้วยตัวเองนะครับ เนี่ยคือตอนแรกนี่คือนักท่องเที่ยวคือผู้โดยสารที่เดินทางมาท่องเที่ยวนะแล้วก็ที่ตอนท้ายเนี่ยก็เข้าใจว่าเป็นเจ้าหน้าที่สายการบินมั้งใช่ไหม
อืม ค่ะ
มีการมอบของที่ระลึกกันเพราะว่าสิงคโปร์แอร์ไลน์เนี่ย จะบินหลังจากนี้เนี่ยสัปดาห์หนึ่งจะเพิ่มหลายเที่ยวเลยนะ
อืม
ข้อมูลที่ดูเมื่อวานเนี่ยนะ แล้วก็สายการบินต่างๆเนี่ยก็จะทยอยมาอีกเยอะเลยหลังจากนี้นะครับ
ค่ะ
วันแรกเนี่ยเดินทางมา เรียบร้อยนะครับจำนวนเที่ยวบินทั้งหมด4สายการบิน
สี่ชายสีเที่ยวบิน
4เที่ยวบินมีเอติฮัดนะฮะกาตาร์แอร์เวย์มี El Al Israel Airlines นะครับแล้วก็สิงคโปร์แอร์ไลน์เนี่ย
ค่ะ
ที่นายกไปรับด้วยตนเองนะครับในช่วงเย็นก่อนจะเดินทางกลับเข้ากรุงเทพ
อืม
นะครับ นี่ที่นายกไปต้อนรับแต่ทั้งหมดนี้ก็จะมีมาตรการกำกับทั้งก่อนอยู่ระหว่างที่อยู่แล้วหลังจากนั้นนะสำหรับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไม่ใช่ว่ามาปุ๊บนักท่องเที่ยวเหล่านี้
ไปเที่ยวได้เลย
มาแล้ววัคซีนเขาต้องฉีดครบแล้ว
อืมไม่ใช่
ต้องมีมาตรฐานนะมาแล้วไปยังไงอยู่ยังไงมีรายละเอียดหมด
ใช่ค่ะ
นะฮะ นี่คือบรรยากาศการต้อนรับที่เป็นข่าวไปทั่วโลกอย่างที่เราดูไปเมื่อสักครู่นี้
อืม
แล้วก็นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ไม่ได้ไปเฉพาะที่นี่เมื่อวานนี้ไปตรวจด่านที่ภูเก็ตด้วยการเดินทางเข้ามาทางบก
ค่ะ อืม
แล้วก็ให้กำลังใจอสม.ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่คนทำงานนะครับแล้วก็บอกว่านี่ขอให้ทุกคนเนี่ย ทำหน้าที่ให้เต็มที่เพราะว่านี่คือการทำเพื่อภูเก็ตแต่ไม่ได้มีความหมายเฉพาะภูเก็ตมีความหมายต่อประเทศไทยด้วย
ค่ะ อืม
มันจะเป็นโมเดลในการเดินหน้าเปิดประเทศ120 วันนะซึ่งท็อปนิวเราเองก็ช่วยนับถอยหลังเนี่ยเห็นไหมตัวมุมจอ
ค่ะ
บนซ้ายนะนับถอยหลังเพื่อเดินหน้าประเทศไทย
อืม
มันต้องขึ้นมาจากหล่ม แล้วระหว่างขึ้นมาจากหล่มเนี่ย เราก็ต้องพยายามทำทุกทางเพื่อที่จะให้มันกลับมาสู่ตรงนี้ให้ได้เครื่องยนต์ตรงนี้มันดับอยู่ไง
ค่ะ
นะเครื่องยนต์เศรษฐกิจท่องเที่ยวนะครับ ทีนี้ในโลกออนไลน์เนี่ยก็ยังมีการโจมตีกันเรื่องนี้หลายเพจเลยนะ โดยหยิบเอาสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเข้ามาโจมตี
อืม
เดอะเมตตาดีได้แชร์ดราม่าแอดดิกมา
ค่ะ
นะดราม่าแอดดิกเนี่ยบอกว่า เห็นคนป่วยนอนตายที่บ้านเพราะหาเตียงไม่ได้แล้วกูควรรู้สึกยังไงกับข่าวเปิดประเทศดีวะ นี่ดราม่าแอดดิกนะ
อืม
คือผูกโยงอย่างนี้เลยนะฮะ เดอะเมตตาดีเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติม บอกว่า ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เป็นโมเดลต้นแบบการเปิดประเทศ โดยนักท่องเที่ยวไม่ต้องกักตัวแต่จะควบคุมการระบาดในพื้นที่แล้วก็ปูพรมฉีดวัคซีนให้มากพอที่จะผ่อนคลายกิจกรรม หากสำเร็จ จะสามารถนำไปใช้ในจังหวัดอื่น เพื่อนำรายได้เข้าประเทศต่อชีวิตของคนในพื้นที่
ค่ะ
จะรู้สึกยังไงไม่รู้แต่คนไทยรู้สึกว่านี่คือความหวังที่เราจะรอด
อืม
ดราม่าแอดดิกโพสต์มาแบบนี้เมตตาดีให้ข้อมูลแบบนี้ ตบท้ายว่าคนภูเก็ตเขาไม่ได้หารายได้จากดราม่าในโซเชียลนะ
ค่ะ
นี่ฮะนี่คือเดอะเมตตาดีตอบโต้ดราม่าแอดดิก ว่าคนภูเก็ตพี่น้องประชาชนในชีวิตจริงเนี่ยก็พึ่งเศรษฐกิจการท่องเที่ยวกันเยอะ
ใช
แล้วนี่คือการไปต่อชีวิตเขาไง
่ อืม
แต่ในขณะเดียวกันคนที่ปั่นดราม่าในโลกออนไลน์หากินกับดราม่าในโซเชียลอ่ะ ก็จะพลวันอยู่แบบนี้
คือจริงๆ ถ้าเข้าใจคำว่า Sandbox จะไม่ออกความเห็นอย่างนี้เลย เพราะว่า Sandbox มันเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ใช้ในการทดสอบระบบ โดยไม่กระทบกับพื้นที่ข้างนอกไง
ครับ
เออ
แล้วถ้าเราไม่เริ่มต้นแล้วเมื่อไหร่ล่ะ
อืม
นึกออกไหม เมื่อไหร่แล้วจะให้พี่น้องภูเก็ตพี่น้องท่องเที่ยวทั่วประเทศ อยู่กันอย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอ
ค่ะ
จนกว่าตัวเลขจะเป็นศูนย์เหรอ
อืม
แล้วพออยู่อย่างนี้ไปเรื่อยผมก็เห็นคนกลุ่มเดิมนี่แหละที่ออกมาบอกว่าเมื่อไหร่จะเปิดประเทศได้เมื่อไหร่จะทำอย่างนี้ได้นึกออกไหม
ก็ที่เคยบอกว่า เปิดประเทศ ใช่จริง
นึกออกไหม
อืม
ตกลงทั้งหมดเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ มันคือความพยายามที่จะหวังอยากจะให้ทุกคนที่ตัวเองเชียร์ได้ว่ามีอำนาจใช่ไหมไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นใช่ไหม ตกลงแล้วเนี่ย นะฮะ คุณคำรณปราโมท คุณคำรณปราโมทที่เป็นอดีตบรรณาธิการนิตยสารดังเยอะมากนะ
ค่ะ
ได้มีการโพสต์ สนับสนุนภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เชื่อมั่นว่าคนไทยส่วนใหญ่ล้วนแต่เอาใจช่วย
ค่ะ
ขอให้ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ประสบความสำเร็จ และถึงแม้ว่าจะมีอะไรขาดตกบกพร่องตรงไหนเราก็แก้ไขตามขั้นตอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเราต้องช่วยกัน แล้วแกก็ทำรูปมาให้เพราะว่าเป็นบก.นิตยสาร ที่สวยงามมากนะ
อืม
นี่ทำรูปมาให้4แบบจากภาพที่ถ่ายเองด้วยแกถ่ายเองด้วยนะ
ค่ะ
หวังว่าจะชอบและเอาไปใช้นะจ๊ะ โดยไม่ต้องไปสนดราม่าจากพวกทวงชาติ
อือหือ
ไม่ต้องไปสนดราม่าจากพวกทวงชาติกันหรอก เพราะความเกลียดชังลุงตู่จนไม่แยกแยะไม่คิดถึงส่วนรวมคนเหล่านั้นจิตใจและสมองเกินกว่าจะเยียวยาได้แล้ว #ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์
ค่ะ
เอาภาพมาแบ่งปันเลยแล้วภาพถ่ายเองด้วยนะ
สวยเนาะ
แล้วก็ทำเป็นแฮชแท็กภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไว้
อืม ค่ะ
โอ้โหนี่ สวยสวยจริงๆแล้วก็ภูเก็ตนี่ก็สวยจริงๆอ่ะนะ
อืม
แล้วพี่น้องคนภูเก็ตก็เหนื่อยกันมาเยอะแล้ว หนักกันมาเยอะแล้ว
ใช่
อันเนี้ย มันเป็นเหมือน
มันเป็นความหวังเขาอะ
ฝนหยดแรกในทะเลทรายไงที่มันแห้งมานานไง
อืม
มันเป็นความหวังไง คนบางกลุ่มเนี่ย พอเห็นแบบนี้ปุ๊บไม่รู้เกิดอะไรขึ้นพยายามที่จะเอามาผูกโยงนะว่าโอ้โหนี่คนกรุงเทพยอดติดเชื้อเยอะสุดนะแล้วทำไมมาทำแบบนี้
อืม
คือนี่คือการเตรียมแผนเตรียมงานเอาไว้ก่อน แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนมานี่หมดนะเมื่อวานนี้รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขก็อยู่กรุงเทพ
ค่ะ
แล้วก็ไปตามงานการฉีดวัคซีน ถ้าคิดแบบว่าไม่ต้องออกไปไหนเลยต้องอยู่กรุงเทพกันตลอด ก็จะทอดทิ้งพี่น้องภูเก็ตไปตามชะตากรรมอย่างนั้นเหรอไปตามยถากรรมอย่างนั้นเหรอมันก็ไม่ได้นึกออกไหม ประเทศเรามันต้องขึ้นจากหล่มสักวันหนึ่งอะ แล้ววันมันต้องมีวันหนึ่งที่เราลงไปยกล้อมันขึ้นมาช่วยกัน
ค่ะ
แต่ก็จะไปโจมตีว่าเฮ้ยทำไมไปยกแต่ล้อหลังล่ะล้อหน้าล่ะนึกออกไหมมันก็ต้องไปทีละล้อขึ้นมาอันนี้เปรียบเทียบเห็นภาพแต่ในขณะเดียวกันคนในโลกออนไลน์ที่โจมตีนะ
ใช่
บางคนก็โจมตีที่ทำให้เห็นเลยว่าโอ้มันไม่ได้มีความรู้อะไรเลยนะ คือมีบางคนเนี่ยเอาไปเสียดสีว่าโอ้เนี่ยไอ้ที่พ่นๆน่ะเครื่องบินน่ะ
เอาพ่นน้ำ
นี่อันนี้พ่นฆ่าโควิดเหรอถ้ามันลำบากนักขนาดนี้ไม่ต้องมาก็ได้มั้งอย่างเงี้ยนะ
อุโมงค์น้ำ
คืออันนี้เขาไม่ได้ฆ่าโควิดคุณนุ่น
ก็จะไปฆ่าอะไร
ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอ่ะนึกออกไหม
จะไปฆ่าอะไรตัวเครื่องบิน
อันนี้คือมันเป็น ธรรมเนียมนะคุณป๊อกกี้แกบอกว่าอย่างนี้ บางคนเข้าใจผิดเรื่องการฉีดน้ำเครื่องบินเอติฮัดลำแรกที่มาเนี่ย การฉีดน้ำใส่เครื่องบิน ไม่ใช่ธรรมเนียมต้อนรับแบบไทยๆไม่ใช่สงกรานต์และไม่ใช่การฆ่าเชื้อด้วย
ค่ะ
มันคือ water salute ฉีดน้ำในลักษณะอุโมงค์น้ำเป็นธรรมเนียมสากลทั่วโลกสำหรับเที่ยวบินในโอกาสสำคัญ และแกก็ลงภาพให้ดู
ค่ะ
ไปดูที่เขาทวิตแล้วเขาแนบภาพมาด้วยว่า ในหลายประเทศหลายที่เวลามีเที่ยวบินปฐมฤกษ์เนี่ยเห็นไหมข้างล่างภาพเล็กๆอ่ะ นั่นคือภาพทั่วโลกเลยที่เขาทำกันคุณนุ่น
อืม
อันไหนที่เป็นเที่ยวบินสำคัญเนี่ยเขาก็จะทำเป็นอุโมงค์น้ำนี่ให้ มันไม่ใช่การล้างเครื่องบินนะไอ้ที่เขาจะฉีดกันอ่ะ
ค่ะ อืม
ผมก็จะว่าคนส่วนใหญ่ที่ทราบนะที่ตามข่าวนะแต่มันจะมีคนบางกลุ่มที่เอาไปบิดเบือนไง
ค่าโควิด